เฟียงเป็นมื้อที่สองนะครับ ก็ได้สามร้อยกว่าก้อนแล้วครับ อัดมื้อเดียวทั้งเฟียงลานทั้งเฟียงในไร่นาแต่ว่าเฟียงลานนี่สิแพงกว่าสามบาท แต่เฟียงมันสิงามกว่านะครับ แต่ว่าสิเว้าสู่ฟังอีหลีก็คือพวกผมสิบ่ได้ใช้เงินเดะครับ แต่ใช้กันเอาโลดครับ อยากได้ฝุ่นไปตักเอาครับ ประมาณนั้นแหละครับ ผู้ลางคนก็บ่ไปเอา เอาให้ซื่อซื่อก็มีครับ เจ้าของไร่เพิ่นก็ไปเบิ่งส่ำนั้นล่ะครับ เชื่อบ่ครับ นี่ครับแนวอยากสื่อสารอีหลี คนเรามีดีตรงที่รู้จักเอื้อเฟื้อเนี่ยครับ คันบ่เอื้อเฟื้อบ่ดีครับ มันขม คือจั่งหน้าตาผมเนี่ยขมแต่แซ่บ สวัสดีครับผม